เพิ่นถามบุ๋มแม่ใหญ่คือยากแท้แต่ว่าอยากได้ก็เอาติล่ะบุ๋มสิแหวให้พะนะมันก็ซื้อบักขามแปะซื้อหยังให้มันผู้ละหกสิบผู้ละห้าสิบนั่นล่ะมื้อนั้นต่อยได้น้อยเดียวหนึ่งมันปวดเอ็นคอไปซื้อเอานำคนอื่นให้
อืม มันก็บ่บอก มันก็บ่ปากแล้วมันนี่
อ่า
แม่ก็เลยออกมาเห็นป๊าดสองถุงสามถุงมันบ่แม่นน้อยๆตัวนี้บุ๋ม
แต่แต่ไอ้ก๊อฟมันยังว่าแม่ลูกใครปากดีแท้แม่
ก็เลยเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดซอย
อืม
ปั้นบวชไอ้ก๊อฟน่ะมันถามลูกใครแม่ปากดีแท้
อืม
บัดนี้
มันปากคัก มันปากเก่งกว่าแม่พุ่นตั่ว
ข้อยเลยว่าอั่นบุ๋มอั่นสูอั่นนั่นมึงก็
อืม
ข้อยยังสิไปเว้าเป็นปานมัน
มา แต่ว่าแต่ซั้นนั่นมื้ออั่นมื้อตักบาตรอะคันแม่ใหญ่ยอมมามื้อตักบาตรยามเช้ามึงมาแล้วก็ถ้าแม่มึงบ่ได้ให้เฮ็ดปลา
พี่น้องป้องปาย
มึงก็มาอั่น
ลืมเอิ้นมีแต่คุยกัน
เก็บอิหยังแหน่เด้อว่าซั้น
มารวมญาติกันอยู่เขาใหญ่
ได้ตัวยัง
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ได้กุ้งจักตัวยัง
อันนี้น้องสายหลาน้องสายหลา
อืมคนละตัว
แม่ยายบนเด้อนี่น้องสายหลาคักๆอันนี้น้องสะใภ้หลาเรา
ผู้ใดเว้ากับไผ
เว้ากับโทรศัพท์
เขาไล่สดเขาไล่สด
แม่เว้ากับคลิปลง YouTube
อืม อ่ะหนู
บ่เจ้าว่าคือเข้าหน้าคือหมู่ข่อยบ่คือพวกยายบนบ่
คืออยู่
น้องสายหลาแม่นี่ยังสองคน
เดี๋ยวนี้บ่คือแต่กี้มันหล่อเนาะ
โอ้ตะกี้รอ <laughs> รออยู่อีหลีล่ะตะกี้เรารออีหลีล่ะ
โตจนเมียหลายเลย
อืม
อืม
รอจนเมียหลายได้บักหลายเมีย
รอแล รอแล
ดูหน้ายาย
บัดนี้เดี๋ยวนี้รออยู่รอรอเล่รอเล่แล้วเดี๋ยวนี้รอเล่เออ
รอแล
เดี๋ยวนี้หล่อแลแล้ว
ก็เลยมาพากันมาอั่น
หน้ายายยาย
รวมญาติสังสรรค์กันแน่อยู่เขาใหญ่พี่น้อง
น้ำ
ยาย
กิน
หวานหวาน
ยิ้มแล้วล่ะ
ข้าวกินน้ำกิน
หวานน้ำ
หมูกระทะแล้วก็จังสิพากันกลับไปอาบน้ำอาบในนอนอยู่รีสอร์ท
เดี๋ยว เดี๋ยวยายไปวันไหนเดี๋ยวค่อยไปกินกัน
<laughs> ไปนอนรีสอร์ท
ไปยายไปเอาเข่า
เอาตามนั้นล่ะเนาะทุกคนมาเด้อกินน้ำกัน
มาแต่ว่าง
อืมเดี๋ยวยายโทรบอก
จ้า
ถ้ายายถ้าหนูบ่ว่างก็
ยายโทรบอก
มาโหลดกับยายยอมมา
มากินน้ำกัน
อิหยัง
อันนี้หลานสาว
ที่ไปไหนผู้ใดจะขับรถ
อันพ้นละครับ
เอา
ไปกิน
เป็น
ลุงหน่อย
เนื้อย่าง
ไก่น้ำเที่ยวเด้อนี่หลาน
เด้ บ่ยากหรอก
ไปกินไส
สาวนะคะ เป็นพยาบาล
ตาน้อยเมียตาน้อยแล้วทีนี้
วิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลประทาย
เอารถไว้น้ำตัว แล้วมากินให้ยังไง
มา
ติ
อืมแล้วมากินให้ยังปลาใจอะ
อืม
มา
กินหมูจักตอนบ่เนาะ
กินรวดเลยนะจ้องก็กินรวด
ยำยาก
น้ำยากน้ำมะขาดเจ้ะ
แจ่วแล้วเก็บ
เนื้อปลาเด้อเนี่ย
เอาลงค่ะ
จุ่มเอาโหลดเธอ
จุ่มแป๊บเดียวพยอมอย่าจุ่มนานถ้าจุ่มนั้นบ่แซ่บ
แมนจุ่มนั้นมันบ่แซ่บปลาเนี่ยมันเสียรสชาติ
บ่แซ่บถ้าจุ่มแป๊บเดียวอร่อย
จุ่มข้าวเดียวมันยังหวาน
อืมมันจะออกหวาน
อืม
พ่อยายจะเอามาป่าบ่สมองจะได้เล่น
อืม
อืม
ๆเอาบ่
เรื่องที่ถามหาข้อยเห็นบ่
เห็นโพด
มันขั้นข่อยเรียนน่ะติ
เห็นโพด
<laughs>
คันแต่กี้ข้อยว่าอยู่เดี๋ยวนี้แล้วฝากแต่สิแล่นไปไส
พยอมตื่นมาตอนเช้าเจ้าว่าทำหยัง
อืม